แม่ถามว่าเมื่อไหร่จะนอน ถ้าไม่นอนแม่จะปิดไฟนะ
เดี๋ยวหนูลองข้างบ้านแล้วคนข้างบ้านหมาแม่จะทำยังไงล่ะ
คนข้างบ้านเขาอยู่ไหนอะ
ก็นี่ไง ก็นี่ไง ก็นี่ไง
แล้วไง แม่จะให้หนูนอน ถ้าไม่นอนแม่จะปิดไฟเลยนะ ปิดไฟให้มืดไปเลย
เมื่อหนูร้องดังกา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 
ร้องดังทำไมอะ ร้องดังแล้วไง
แล้วอะไรล่ะ แล้วอะไรล่ะ
ร้องดังแล้วไง
ร้องดังแล้ว งัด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  งัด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  งัดงัดงัด
ไม่เอา พอแล้ว
เอาล่ะบ๊ายบายไม่เป็นไร
นอน
แล้ว
นอนนะ ถ้าไม่นอนแม่จะปิดไฟ โอเคไหม โอเคไหมครับ
ร้องหนังกากเลย
จะร้องทำไมอะ
อ่า จุยแช่ ลุม
นี่มันจะตีหนึ่งแล้วนะ เมื่อไหร่จะนอน
ติ้งแล้ว